ทำงานบ้านช่วยเราทุ่นแรงได้ดี เครื่องดูดฝุ่นสนใจ ลองเข้าไป search ดูนะคะทุกคนจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ กลับมาจากเหนื่อยก็วันนี้ขอทำงานบ้านจัดแจงบ้านด้วยเครื่องดูดฝุ่นเป็นตัวช่วยอีกทุ่นแรงอีกแรงหนึ่งค่ะทุกคน เครื่องดูดฝุ่นทุ่นแรงในการทำงานบ้านในการกวาดถูเช็ด กลับมาจากสวนเหนื่อยๆวันนี้ขอเวลาจัดบ้านรีวิวเครื่องดูดฝุ่น ใช้ทนแรงดี ประหยัดเวลาในการทำงานบ้าน ดูดฝุ่นได้ทุกซอกทุกมุม ทุกซอกทุกมุมที่เราต้องการ เครื่องดูดฝุ่นใช้ดีๆมาก ไปสวนไม่ใช่ตัดหญ้าอย่างเดียว ทำความสะอาดบ้านด้วยนะทุกคนเรา วันนี้ก็โซฟานี่ทำได้หมดเลยนะทุกคน ดูดฝุ่นในโซฟา ตามซอกตามมุมใช้ได้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ทำงานบ้านวันนี้ ทำงานบ้านนะทุกคน เครื่องดูดฝุ่นนี่ดีมากเลย เราไม่ต้องกวาดแล้ว มันเหมือนกับไม่ต้องถูไปในตัว ออกกำลังกายไปในตัวนะคะทุกคน ทำงานบ้าน เมื่อก่อนก็มีแม่บ้านมาทำงานบ้านให้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แม่บ้านเลยค่ะ ใช้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องเดียวเอาอยู่ค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เราไม่ต้องถูก็ได้นะคะทุกคนถ้า ใช้เครื่องดูดฝุ่นมันจะสะอาดเกลี้ยงหมดจดเลยค่ะทุกคน ต้องการตรงไหนดูดตรงไหนถูตรงไหนใช้เครื่องดูด ฝุ่น เป็นการทุ่นแรงไปกำจัดฝุ่น ละอองโดยที่เราเวลาเรากวาดนะคะทุกคนความแตกต่างคือไม้กวาดมันจะ ฟุ้งกระจายมันทำให้ ภูมิแพ้ เริ่มจะมาแล้วทุกคนแต่ว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นนี้มันสุดยอดจริงๆเลยค่ะสำเร็จเสร็จไปในหนึ่งวันค่ะทุกคนแล้วก็ง่ายต่อการใช้เครื่อง ทุ่นแรงตัวนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยว